นี่คือประสบการณ์ไปประกวดคอสเพลย์เวทีใหญ่ระดับประเทศ เมื่อซันกะตั้งใจมากๆ จนหักโหมร่างกายเกินไป ทั้งเสียน้ำตา ทั้งอาเจียน และเกือบจะวูบเลยอะทุกคนหนึ่งสัปดาห์ก่อนวันงานซันกะมีเวลาเตรียมตัวน้อยมาก เราได้ทำการมาหาซื้อผ้า เพื่อที่จะนำไปตัดชุดคอสเพลย์ที่เราจะลงประกวดในเวทีนี้ซันกะเลือกเป็นตัวละครนางสีดา ซึ่งเป็นผลงานสร้างโดยแอนิเมชันคนไทย ด้วยความที่ว่าไม่มีชุดสำเร็จเหมือนตัวละครอื่นๆ เราเลยต้องมาทำเองทั้งหมด เมื่อได้ชุดออกมาคร่าวๆตามที่ต้องการซันกะก็ได้ลอง test ชุด test เครื่องสำอางแต่งหน้าแต่งตัว และถ่ายคลิปตัดต่อ sound เสียง เพื่อที่จะนำมาใช้ในการประกวดบนเวที แน่นอนว่าซันกะได้ขออนุญาตกับบริษัท Official ผู้สร้างแอนิเมชันมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ทางภาพและเสียง จากนั้นสองวันสุดท้ายก่อนวันงานซันกะได้มานั่งเก็บรายละเอียด detail ชุดให้เหมือนต้นฉบับมากขึ้น และด้วยความว่าตอนนี้มหาลัยซันกะเปิดเทอมแล้วซันกะจึงมีเวลาให้กับการเตรียมตัวประกวดคอสเพลย์น้อยมากๆ ส่วนเรื่องพ็อปอุปกรณ์ฉากคุณพ่อซันกะเป็นคนช่วยสร้างสรรค์ขึ้นมา ด้วยความที่ว่าเรานั่งก้มทำงานนานๆ มีทั้งกลิ่นกาว ความเหนื่อยล้าพักผ่อนไม่เพียงพอซันกะก็เริ่มเวียนหัว และก็เริ่มมีอาการอ้วกออกมาจ้า ในตอนนั้นอาการคือจะกินข้าวจะกินอะไรก็คือกินไม่ลงแล้ว แต่ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้เราจะต้องประกวดแล้ว แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิด ไฟดับจ้า แล้วประเด็นไม่ได้ดับแค่ที่บ้านซันกะ แต่ดับทั้งจังหวัด oh my god แล้วซันกะจะทำงานยังไงเนี่ยซันกะก็เลยต้องเข้านอนพักผ่อนทันที เพราะเดี๋ยวร่างกายจะยิ่งหักโหมไปมากกว่านี้ จากนั้นเมื่อถึงวันประกวดซันกะก็รีบตื่นเช้ามาแต่งหน้าแต่งตัว และรีบขึ้นมาทำชุดเก็บรายละเอียดต่อ เสร็จแล้วก็แต่งตัวเพื่อไปซ้อมประมาณ สามสี่ รอบ เราก็ต้องรีบเดินทางไปงานทันทีเลยจ้า เพราะตอนนี้คือเริ่มใกล้สายแล้วจ้าทุกคน แล้วรถก็ติดมาก ตอนนี้คือซันกะกังวลมากๆว่าจะไปทันลงทะเบียนไหม เพราะเราตั้งใจกับเวทีนี้มากๆ ถ้าเราไปไม่ทันเท่ากับว่าเราสละสิทธิ์งานนี้เลย แต่แล้วสวรรค์ก็มาโปรดโชคอย่างดีที่ผู้เข้าประกวดอีกท่านพี่เซกิ เห็นข้อความของซันกะ และได้แจ้งลงทะเบียนกับทีมงานได้ทันท่วงที และเมื่อเดินทางมาถึงห้างสถานที่จัดงานซันกะก็ได้รีบขนของขนอุปกรณ์ประกวดมาทางลิฟต์โหลดด้านหลังงาน บอกเลยว่าตอนแรกซันกะเกือบจะเข้างานไม่ได้ จนตอนนั้นซันกะร้องไห้น้ำตาแตกเลยอะทุกคน ทางทีมงานและพี่รปภเห็นใจก็เลยนำทางพาซันกะไปรับบัตรเข้างานในทางที่เร็วที่สุด บอกเลยว่าเวทีนี้ซันกะตื่นเต้นมากกรรมการทุกท่านตรวจชุดละเอียดทุก detail และเมื่อถึงช่วงเวลาประกวดคอสเพลย์ซันกะตื่นเต้นมากๆ แต่เราเองก็ต้องทำออกมาให้เต็มที่ที่สุด เพราะเราตั้งใจและทุ่มเทมากๆกับเวทีนี้และรางวัลนี้ และเมื่อช่วงประกาศรางวัลมาถึง
สิบเจ็ด ครับผมนางสีดาจากรามเกียรติ์มินิแอนิเมชันครับ
ซันกะรู้สึกภูมิใจดีใจและตื่นเต้นมากๆ ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคน แรง support จากครอบครัว และหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่เซกิ รวมถึงทีมงานและพี่ๆรปภที่ช่วยเหลือซันกะ ซันกะคงไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงบนเวทีนี้ และไม่ได้รับรางวัลนี้กลับไปแน่นอน และเมื่อจบงานซันกะก็ได้แวะไปทักทายถ่ายรูปกับพี่ๆทุกคน และได้ขอคำแนะนำกับคณะกรรมการหลาย ๆ ท่าน เพื่อที่จะได้นำโชว์การแสดงนี้ไปปรับใช้และพัฒนาต่อไปในเวทีหน้า ทุกๆคนฝากเป็นกำลังใจให้กับซันกะด้วยนะคะ ประสบการณ์นี้สอนให้ซันกะรู้ว่าเราไม่ควรหักโหมร่างกายมากเกินไป และต้องมีความพร้อมเตรียมความพร้อมกับทุกๆสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าในครั้งนี้ซันกะจะไม่ได้รับรางวัลที่ซันกะตั้งใจไว้ การแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์อีกหนึ่งบทเรียนซันกะได้มีโอกาสท้าทายตัวเองลงประกวดคอสเพลย์เวทีใหญ่มาแล้วสองงาน และได้รับรางวัลทั้งสองงาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีๆ และสอนให้ซันกะได้พัฒนาก้าวหน้าต่อไป